อีกสักครู่ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 277 กรุงเทพกบินทร์บุรีกำลังจะเข้าเทียบที่สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทราในชานชาลาที่ 2 นะครับ ผมขอขอบคุณที่ใช้บริการ ผมขอขอบคุณที่ใช้ยานพาหนะ ขอไปครับใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางและผมหวังว่าในครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะ มีโอกาสได้รับใช้ประชาชนอีกครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ